เส้นทางสู่ความสำเร็จ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่มนุษย์ทุกคนใฝ่หา สิ่งที่บางคนเดินตามมาตลอดชีวิต และบางครั้งก็รู้สึกว่ามันอยู่ไกลเหลือเกิน นั่นคือความสำเร็จ แต่ในมุมของพระพุทธศาสนา ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่โลกมองเห็น ไม่ใช่ยศ ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือภาวะที่ใจเข้มแข็ง สว่างและสงบ ความสำเร็จทางโลกเป็นเพียงผล แต่ความสำเร็จทางธรรมคือเหตุ และเมื่อเหตุถูกต้อง ผลย่อมถูกต้องตามมา วันนี้เราจะเดินไปทีละขั้น ตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน เพื่อเรียนรู้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของแท้เกิดขึ้นในใจอย่างไร ความสำเร็จเริ่มต้นที่ใจไม่ใช่ที่เป้าหมาย พระพุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งเริ่มต้นที่จิต จิตคิดดีคำพูดก็ดี จิตตั้งมั่น การงานก็ดี จิตอ่อนแอทุกอย่างก็สั่นคลอน ดังนั้นเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ได้เริ่มจากการวางแผนภายนอก แต่เริ่มจากการตั้งจิตให้ถูกต้อง ตั้งจิตด้วยเมตตา ตั้งจิตด้วยความไม่ประมาท ตั้งจิตด้วยความตั้งใจจริง ตั้งจิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เมื่อใจกำหนดทางชีวิตก็เดินตามทางนั้น ความเพียร รากฐานของผู้สำเร็จ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เพียรเถิด ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรคือธรรมที่เผากิเลสได้ ความเพียรคือพลังที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้ทำสิ่งไม่ธรรมดาได้ แต่ความเพียรในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงการทำงานหนัก ไม่ใช่การฝืนตัวเองจนหมดแรง แต่คือการทำอย่างสม่ำเสมอ มีสติรู้ตัวและไม่ปล่อยให้ใจหย่อนหรือย้วยจนเกินไป เพียรที่ถูกต้องประกอบด้วยสี่ขั้นตอนที่เรียกว่าสังวรประทาน ระวังไม่ให้ความชั่วเกิด ละความชั่วที่เกิดแล้ว ทำความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น รักษาความดีที่เกิดแล้วให้มั่นคง นี่คือเพียรที่สมดุล เพียรแบบที่ไม่ทำให้ใจเหนื่อย แต่ทำให้ใจแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จจึงไม่ได้มาจากการเร่ง แต่มาจากการเพียรอย่างมีสติ ปัญญาคือแสงสว่างของเส้นทาง การจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่มีแรง แต่ต้องมีปัญญานำทาง พระพุทธศาสนาสอนว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างของโลก ปัญญาไม่ได้หมายถึงความรู้มาก แต่คือการรู้ถูก รู้ชอบ รู้ตามจริง ปัญญาเกิดได้จากสามอย่าง ฟังดี ศึกษาจากผู้รู้ คิดดี ไตร่ตรองด้วยเหตุผล ทำดี ลงมือแล้วเห็นผลด้วยตัวเอง เมื่อเรามีปัญญา เราจะรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ จะเห็นทางลัด ทางตรง เห็นหลุมพราง เห็นสิ่งที่ควรละและสิ่งที่ควรเพิ่ม ผู้มีปัญญาเดินช้าแต่ปลอดภัย ผู้ไม่มีปัญญาเดินเร็วแต่หลงทาง อุปสรรค ด่านทดสอบใจ ไม่ว่าใครเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ก็ต้องพบอุปสรรคทั้งนั้น พระพุทธศาสนาสอนชัดเจนว่า อุปสรรคเกิดจากเหตุบางครั้งเป็นเหตุภายนอก บางครั้งเป็นเหตุภายในจิตใจเราเอง อุปสรรคภายนอกเช่น สภาพแวดล้อมไม่เอื้อ ผู้คนไม่เข้าใจ โอกาสลดลง เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลง แต่อุปสรรคภายในแรงกว่าและอันตรายกว่า คือความขี้เกียจ ความท้อแท้ ความโกรธ ความกลัว ความลังเล ความคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ พระพุทธองค์ทรงสอนวิธีข้ามอุปสรรคภายในด้วยหลักสติและสัมปชัญญะ สติทำให้ไม่ไหลไปตามอารมณ์ สัมปชัญญะทำให้รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อ เมื่อมีสติอยู่กับปัจจุบัน อุปสรรคใหญ่ก็เล็กลงเมื่อรู้เท่าทันอารมณ์ ความทุกข์ก็จางหาย ดังนั้น ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการไม่มีอุปสรรค แต่เกิดจากการรู้จักข้ามอุปสรรคด้วยความเข้าใจ ความดีคือพลังที่ดึงความสำเร็จเข้ามาใกล้ ในทุกหลักธรรมมีสิ่งหนึ่งถูกย้ำเสมอ นั่นคือการทำความดี ความดีไม่ใช่เพียงศีลธรรม แต่เป็นพลังงานของใจ ใจที่คิดดี พูดดี ทำดี จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ผู้คนดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามา ใจที่ขุ่นมัว คิดร้าย จะดึงแต่ความทุกข์เข้ามา ดึงแต่เรื่องหนักใจ และทำให้ทางเดินมืดลงทุกวัน ดังนั้น การทำความดีไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อเป็นพลังงานให้ใจตัวเอง และนี่คือหนึ่งในหลักสำคัญที่สุดในการสำเร็จตามพุทธ สมดุลคือหัวใจของความสำเร็จที่แท้จริง โลกสอนให้เราวิ่ง แต่ธรรมะสอนให้เรารู้จักหยุดเป็นระยะ โลกสอนให้เราทำงานหนัก ธรรมะสอนให้เราดูแลใจ พระพุทธศาสนาจึงไม่สุดโต่ง ไม่ปล่อยตัวเกินไป ไม่เคร่งเกินไป ไม่เร่งเกินไป ไม่หยุดเกินไป ความสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดจากทางสายกลาง ทำงานแต่ไม่ให้ใจหมดแรง พักผ่อนแต่ไม่ปล่อยให้ขี้เกียจได้ ผลลัพธ์มีแต่ไม่หลงระเริง ล้มเหลวเกิดแต่ไม่จมอยู่กับความเสียใจ พยายามแต่ไม่ฝืนเกินความเป็นจริง เมื่อชีวิตเดินอย่างพอดี จิตจะสงบ งานจะมีประสิทธิภาพ และโอกาสจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องวิ่งตามมากเกินไป นิพพิทา คือการรู้จักพอใจในความพอเพียง พระพุทธศาสนาสอนว่า ความสำเร็จไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือการรู้จักพอ พอใจในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่ทำได้ พอใจในความก้าวหน้า แม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายสุดท้าย ความพอใจนี้ไม่ใช่ความหยุดนิ่ง แต่คือการรู้จักเห็นคุณค่าของทุกก้าวที่เดิน เมื่อใจรู้จักพอ ความโลภก็ลด ความกังวลก็หาย ความสุขก็เพิ่ม และเราจะพบว่าเรามีมากกว่าที่เราเคยรู้ตัวเสมอ ความสำเร็จที่แท้จริงคือชัยชนะเหนือใจตัวเอง ในที่สุด พระพุทธศาสนาสรุปว่า ผู้มีชัยชนะที่สุด ไม่ใช่ผู้ชนะคนอื่น แต่คือผู้ชนะใจตนเอง คนที่ชนะใจตนเองได้ จะเอาชนะความขี้เกียจ เอาชนะความกลัว เอาชนะความฟุ้งซ่าน เอาชนะความลังเล เอาชนะความโกรธ เอาชนะความอยากที่ไม่จำเป็น เมื่อใจสงบ เข้มแข็ง และตั้งมั่น ความสำเร็จภายนอกจะค่อยๆแสดงผลตามมาเอง ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องแข่งขันแบบทำร้ายใจ ไม่ต้องวิ่งจนหมดแรง เพราะทุกอย่างเติบโตตามเหตุปัจจัย ทุกก้าวคือความสำเร็จ กัลยาณมิตรทั้งหลาย ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางที่ถูกต้อง ทุกครั้งที่คุณมีสติ คุณกำลังเดินสู่ความสำเร็จ ทุกครั้งที่คุณทำความดี คุณกำลังสร้างพลังให้ชีวิต ทุกครั้งที่คุณเพียรพยายาม คุณกำลังสร้างเหตุแห่งผลดีในอนาคต ทุกครั้งที่คุณข้ามความกลัว คุณกำลังชนะใจตัวเอง ทุกครั้งที่คุณไม่ยอมแพ้ คุณกำลังสร้างบุญแห่งความสำเร็จ และจงจำไว้อย่างหนึ่ง ว่าเมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมปรากฏ เมื่อจิตถูกต้อง ชีวิตย่อมถูกต้อง เส้นทางสู่ความสำเร็จอยู่ที่การสร้างเหตุให้ดีในทุกวัน ด้วยใจที่บริสุทธิ์ มีสติ มีปัญญา และไม่ประมาท ขอให้ทุกท่านเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จทางโลก และเจริญในความสำเร็จทางธรรม พร้อมทั้งพบความสุขอันแท้จริงในใจของตนเอง